Fenty Skin จากสหรัฐอเมริกา One Thing from South Korea 감사합니다. 안녕하세요. Fizzy Glow Tonic from England. Godari from ฝรั่งเศส Devilnet จากประเทศไทยแลนด์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับกระติบนะคะ แล้วก็กวานนะคะกับ Tip Shop Top Tip นะคะ เมื่อกี้ก็คือนางงามแต่ละประเทศนะคะ วันนี้ติ๊บก็จะมาพูดเกี่ยวกับโทนเนอร์นะคะ โดยโทนเนอร์ที่ติ๊บจะพูดถึงวันนี้ห้าตัว ห้า ประเทศกันเลยนะคะ เชื่อว่าหลายคนนะคะก็ยังไม่รู้ว่าโทนเนอร์มีความจำเป็นยังไง โทนเนอร์มันคืออะไรแล้วจำเป็นที่จะต้องใช้หรือเปล่า วันนี้ติ๊บก็จะมาบอกเลยว่าทำไมเราถึงต้องใช้โทนเนอร์กันตัวโทนเนอร์ค่ะเราจะใช้หลังทำความสะอาดจาก cleansing หรือว่าโฟมล้างหน้านั่นเอง แล้วโทนเนอร์ค่ะช่วยในการปรับสภาพผิวให้พร้อมก่อนที่เราจะทาครีมบำรุง โทนเนอร์จะช่วยให้หน้าเราอ่ะมีความกระชับรูขุมขนช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดความมัน ทีนี้การเลือกโทนเนอร์ค่ะเราก็ควรจะเลือกให้มันเข้ากับประเภทหน้าของเราว่าหน้าของเราอ่ะเป็นผิวมันผิวแห้งให้มันเหมาะกับหน้าของเรา ก่อนที่เราจะเลือกใช้โทนเนอร์กันนะคะเราก็ควรจะเลือกสำลีที่มีคุณภาพนะคะจะเห็นได้ชัดได้เลยเวลาที่เราใช้สำลีมาเช็ดหน้า บางทีใยของสำลีอ่ะมันก็ติดที่หน้าเรา โดยเฉพาะคนที่ต่อขนตา เวลาเราเช็ดขนตาอย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าใยสำลีจะพันอยู่กับขนตา วันนี้ค่ะติ๊บก็เลยมีตัวช่วยดีๆ ที่จะมาบอกทุกคนนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะบีกินบีกินคือทิชชู่สำลีใยฝ้ายนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทำมาจากใยสังเคราะห์ปราศจากสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ที่สำคัญอ่ะเวลาเราใช้สำลีอ่ะบางทีอ่ะเราอาจจะต้องใช้มันหลายแผ่นมากเลย แต่ตัวนี้บีกินเนี่ยเขาบอกมาแล้วเลยว่าแผ่นหนึ่งของเขาเนี่ยนะคะ เท่ากับสำลีสิบสองแผ่น แผ่นเขาจะใหญ่ประมาณนี้เลย คุณสมบัติของเขาอะค่ะก็มีเยอะมากเลย ไม่ว่าจะช่วยในการเช็ดหน้าเช็ดตัว หรือจะใช้เวลาลองหน้ากากอนามัยก็ได้นะคือตัวบีกินนะเขาใช้ได้ แต่วันนี้ค่ะติ๊บจะนำตัวบีกินมาใช้กับโทนเนอร์นะคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ Fenty Skin นะคะ ตัวนี้ก็มาจากประเทศ สหรัฐอเมริกานะคะ นี่เลยตัวนี้นะคะก็คือของคุณแม่รีฮันน่าเขานั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นโทนเนอร์ two in one นะคะ ที่บอกว่า two in one นั่นก็คือตัวนี้เขาเป็นทั้งโทนเนอร์และเขาก็เป็นเซรั่มในขวดเดียว ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของไนอาซินามายก็คือจะช่วยลดจุดด่างดำแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสเรียบเนียน แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าเรา แพ็กเกจเขาถ้าเห็นแล้วก็จะมีความแบบสวยกริบแล้วก็มีความมินิมอลเบาๆ ขอบอกกันนะว่าตัวเนี้ยนางอะไม่ต้องใช้สำลีไง คือตัวเนี้ยนางไม่ต้องง้อสำลีคือนางสามารถทำอย่างนี้ปึ๊บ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 แล้วก็ทาไปได้เลยที่หน้าอะไรอย่างนี้ กลิ่นก็จะมีความหอมแบบ fruity นะคะ สามารถซึมเข้าผิวเราได้อย่างง่าย และไม่ได้ทำให้หน้าแบบมีความมันหรือใดๆสำหรับตัวนี้นะคะ จากที่ติ๊บใช้แล้วอะติ๊บรู้สึกว่าหน้าติ๊บอะเหมือนรูขุมขนนะดูแบบกระชับขึ้น คือจริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้ทั้งตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเลยอย่างที่บอกแต่ติ๊บก็จะเลือกใช้ในตอนเช้าเพราะว่าช่วงเวลาเช้าเป็นช่วงเวลาที่รีบเร่งเนี่ยติ๊บก็เลยจะเน้นในตอนเช้าซะมากกว่าค่ะ ตัวที่สองนะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะ One Thing Toner นะคะ ตัวนี้ก็คือตามสายสะพายเลยค่ะมาจากประเทศเกาหลีนะคะ สูตรนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของผิวกระชับนะคะ แล้วก็ช่วยลดรอยแผลเป็นรอยสิวนะคะ packaging เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยมีความน่ารักเป็นขวดพลาสติกแบบใส ที่เขาต้องทำแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขาต้องการอยากให้เรามองเห็นสีของตัวโทนเนอร์ได้อย่างชัดเจน แต่ว่าเขาบอกนะคะว่าเขาอ่ะไม่ได้ปรุงแต่งสีใด ๆ เลย ตัวนี้นะคะไม่มีสารเคมีไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือใช้ได้เลยกับทุกสภาพผิว ส่วนผสมหลักของตัว One Thing นี้ก็คือใบบัวบกนะคะ หรือว่า Tiger Herb นะคะ ก็คือผ่านการทดสอบมาแล้วเลยว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวอ่ะมาถึงว่าติ๊บใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ตัวกลิ่นของเขาค่ะจะมีความแบบสมุนไพรอ่อนๆ คือในความรู้สึกของติ๊บติ๊บรู้สึกว่ากลิ่นเหมือนแบบเวลาเปิดขวดขวดวิสกี้อ่ะเหมือนเปิดมาแล้วว่ากลิ่นอ่ะคือกลิ่นมันเป็นลักษณะแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อธิบายไม่ถูกอะกลิ่นมีความแบบละมุดอ่อนๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติ๊บจะเทลองดูในสำลีให้ดู คือทุกครั้งที่ลองลองเอามาทาคือเวลาใส่สำลีอะแล้วก็ให้วานดมเดี๋ยวไม่เชื่อดมวานวานวาน ตอนที่ติ๊บใช้อะติ๊บก็รู้สึกว่าหน้าผิวแพ้ง่ายอะใช้ได้จริงนะ มันก็ช่วยในการแบบทำให้แบบว่าเวลาที่เรามีสิวมีผดอย่างเงี้ยช่วยทำให้แห้งเร็วขึ้น แล้วก็เวลาทาครีมบำรุงก็รู้สึกว่าครีมมันก็เข้าไปซึมในผิวหน้าเราได้ดียิ่งขึ้น ชอบนะที่ก็คือ packaging เขาก็คือแบบนี้เลย ง่ายๆ น่ารักน่ารัก มาถึงตัวที่สามนะคะ ตัวนี้ก็คือ Fizzy Glow Tonic นะคะ มาจากประเทศอังกฤษนะคะ แบบนี้เลย ถ้าไม่ให้พูดถึงก็คือไม่ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าดังมากๆเลย ตัวนี้นะคะ เป็นโทนเนอร์เพื่อผิวกระจ่างใส มีส่วนผสมของกรด glycolic acid ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือกรดตัวนี้เขาจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวของเราให้หลุดออกนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของกินเซงหรือว่าโสมแดงที่จะช่วยยับยั้งการอักเสบของสิวต่างๆ คือตัวนี้ใช้แล้วอะรอยสิวอะดูจางลงจริง และเขาก็มีส่วนผสมของอะโลเวล่าที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราอีกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่ผ่านการทดสอบกับสัตว์ ซึ่งตัวนี้ติ๊บโอเคกวานโอเคไหมคะกวานก็คงโอเคนะคะ ตัวกลิ่นนะคะ กลิ่นก็จะมีความหอมแบบสดชื่น แต่ตัวนี้ติ๊บขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าสำหรับใครที่เป็นคนแพ้ง่ายอะค่ะ หรือว่าแพ้ glycolic acid ที่ติ๊บบอกติ๊บก็ไม่อยากแนะนำ เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวอะจะมีความระคายเคืองเกิดขึ้นสำหรับตัวติ๊บเองอะใช้แล้วตอนแรกก็รู้สึกมีความแบบยิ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 บที่หน้า ข้างจมูกอะไรเงี้ย คือจะรู้สึกแบบเฮ้ยแสบยิบยิบเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือไม่ได้เป็นอะไรสามารถใช้ต่อได้ แล้วก็คิดว่าสิวอักเสบที่แบบเหมือนบางทีเราแกะแล้วมันจะเริ่มแห้งอะคือใช้ตัวนี้เรารู้สึกว่ามันแห้งไวขึ้น นี่ สีเขาก็จะแบบ ประมาณนี้ ตัวต่อไปนะคะมาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าโกดาลี่นะคะ ตัวนี้ค่ะมีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิวหน้าเหมือนตัวก่อนหน้านี้เลย แต่รู้สึกว่าตัวนี้ค่ะจะมีความอ่อนโยนกว่า แล้วก็ช่วยในการลดหน้ามัน คือติ๊บแนะนำให้ใช้ตัวนี้ค่ะในตอนที่หน้าแห้ง ถ้าเราใช้ในตอนที่หน้าเปียกอะเวลาเราใช้สำลีแล้วก็เช็ดอะมันเหมือนจะมีฟองๆอะส่วนผสมหลักของเขาค่ะก็คือจะมาจากเมล็ดองุ่น แล้วก็ organic essential oil ที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเรา ส่วนตัวแล้วเลยนะ คือกลิ่นของเขาเนี่ยค่ะ มีความฉุนฉุนแบบส้มมะนาวมะกรูดอะไรแบบนี้เหมือนแบบฉุนขึ้นจมูกอะตัวโทนเนอร์ก็คือจะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนน้ำเปล่า หลังใช้ตัวนี้เลยนะติ๊บรู้สึกว่าหน้ามีความแห้ง แต่ในความแห้งนั้นอะรู้สึกว่ามีความเย็นอยู่ด้วยอะก็คือมีความสดชื่นนะติ๊บคิดว่าเหมาะกับคนที่หน้าเป็นสิวอะไรเงี้ยเพราะว่าติ๊บว่ามันช่วยในการแบบรักษาพวกสิวผดแล้วก็สิวอุดตันอะได้ดี แต่ตัวนี้ค่ะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ คือถ้าใครที่แพ้ง่ายค่ะ ก็ไม่อยากแนะนำให้ใช้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็มาจากประเทศไทยแลนด์นะคะ หรือประเทศไทยของเรานี่เอง ตัวนี้ก็คือ d e v i l Net นะคะ ตัวนี้เป็นทุกอย่างได้เลยในขวดเดียวนะคะ คือใครอยากได้อะไรที่เป็นแบบว่า all in one นะคะ ที่ก็แนะนำว่าใช้ตัวนี้ก็คือได้ เพราะว่าตัวนี้เขาจะสามารถใช้แทน cleansing ได้ด้วย คือติ๊บเคยลองใช้ตัวนี้ในวันที่ติ๊บแบบแต่งหน้าแบบแต่งหน้าเยอะอะแล้วก็เอาเอาตัวนี้ใช้กับสำลีบีกินนะคะ แล้วก็มาเช็ดกับเครื่องสำอางเงี้ย ก็คือตัวนี้เช็ดเครื่องสำอางออกจากหน้าติ๊บได้จริงๆ สามารถเช็ดมาสคาร่าออกได้เหมือนกัน ส่วนผสมเด่นเลยอะค่ะของตัวนี้เขาก็บอกว่าเป็นน้ำค้างบริสุทธิ์ที่จะช่วยทำให้ ผิวมีความใสขึ้นจากภายในเลย แล้วก็มีมีส่วนผสมอื่นๆอีก อย่างเช่นตัววิตามินซี ว่านหางจระเข้สารสกัดจากต้นบีด ที่จะช่วยลดการระคายเคือง โทนเนอร์ตัวนี้มีความแห้งไว แต่ไม่ได้ทำให้รู้สึกผิวแห้ง เหมือนมันยังคงความชุ่มชื้นให้กับหน้าติ๊บอะอยู่นะ ตัวนี้ก็คือไม่มีกลิ่น packaging เขาก็คือใช้งานง่ายเลยเห็นไหมมันเป็นหัวหัวจุกแบบนี้ก็คือเราสามารถกดกดแล้วก็เนี่ยใส่สำลีได้เลย ก็คือตัวน้ำเขาอะก็จะออกมา ถ้าจะใช้ในการล้างเครื่องสำอางเราต้องใช้กับสำลีนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะใช้เป็นตัวโทนเนอร์หรือพูดง่ายๆเลยเขาก็บอกมาเลยว่าตัวนี้สามารถปึ๊บปึ๊บปึ๊บกับมือแล้วก็ทำอย่างเงี้ยตบกับหน้าเราอะได้เหมือนน้ำตบทั่วๆไปเลย ก็คือสรุปเลยตัวเนี้ยติ๊บว่ามันเหมาะกับคนที่ขี้เกียจหรืออยากได้อะไรที่มันเป็นแบบว่า all in one แบบหลายๆอย่างในขวดเดียวก็คือตัวเนี้ยจบตอบโจทย์ตัวนี้เลยค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือ ห้า โทนเนอร์นะคะ แล้วก็ ห้า ประเทศด้วยนะคะ ที่ติ๊บเลือกมาในวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบแบรนด์ไหนอาจจะนอกเหนือจากนี้ก็ได้อะไรเงี้ยคือเราก็ต้องเลือกโทนเนอร์ให้มันเหมาะกับสภาพของผิวหน้าเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะติ๊บไปก่อนนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่นะคะกับ Tip Shop Top Tip นะคะ บ๊ายบาย from Health Addict ค่ะ